พี่น้องมาเมืองแม่ ต้
ลงเนี่ย
มเอ็นหรือเนื้อเศษมันเนาะแม่เนาะพวกเนื้อเศษเนื้อเอ็นมัน เฮ็ดต้มแซ่บ แม่ก็หั่น
มาหั่นไปต้มอีกอยู่
มาหั่นต้มเปื่อยๆอันนี้บ่ทันเปื่อยปานใดบ่แม่
อืม
ซิมเบิ่งเนี่ยว่าเป็นจั่งใด ว่าเปื่อยยังแต่ว่ามันก็เปื่อยแล้วล่ะ พอกินได้เดี๋ยวแม่ซิมให้เบิ่ง
เอ็นดิ
เอ็นมันบ่แม่
เป็นคือมือนะ
อื้อหือ
เริ่มมาดึง
กรุบๆบ่แม่กรุบบ่หรือละลายในปากเลย
ละลายหลัง
นะ
เทียม
สุดยอดหอม
เปรี้ยว
เปื่อย เอาไปเทเลยเทในน้ำซุปที่แม่ต้มไว้อันนี้ปอนบ่แม่ หอม
บ่ต้มอีก
อันนี้
ซอย
แม่เอาไปซอยซื่อแม่ต้มไว้ใน น้ำซุปมันน้ำซุปมันแม่ใส่หยังเนี่ย
ใส่น้ำกระเทียมดอง
ใส่น้ำกระเทียมดองครับพี่น้อง
ใส่ข้าวหน่อสองก้อนแล้วก็ใส่เครื่องพะโล้แล้วก็ใส่รากผักชี
ใส่เครื่องพะโล้ใส่รากผักชีครับมึงที่ละพี่น้อง
เวลาเราปรุงเราจึงใส่พริก
พริกบักนาวบีบลง
บักนาวบีบลง
ครับผู้ใดใส่ขมก็ใส่
มีถั่วงอกก็ใส่ถั่วงอกได้
จ้ะหรือผู้ใดสิเฮ็ดแบบ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยจังซี่ใส่สูตรนี้ครับ
ก็ได้กัน
เนี่ยใส่เครื่องพะโล้นี่หอมหวาน
เป็นเกาเหลาก็ได้
ง่ายๆ บ่มีกลิ่นคาวเลยครับพี่น้อง ก็ลองไปเฮ็ดเมืองเด้อเดี๋ยวมื้อหลังแม่สิถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่งว่าแม่ใส่หยังเนี่ย จังสิได้เข้าใจกันเนาะ
แม่
อันนี้แม่ ลืมเพราะว่าแม่ต้มจะ
เมื่อคืน
เมื่อคืนส่วนมันสิเปื่อย
ตุนไว้
ตุนไว้เตาถ่านนะครับพี่น้อง ใส่เตาถ่านบ้านเฮามันจังบ่เปียง
หอมฮะหอมธรรมชาติน้ำซุปธรรมชาติ
หอมหอมเลยเนี่ย โอเคครับขอบคุณครับ สำหรับคนบ่กินเนี่ยก็ขออภัยไว้นำเนาะ
จ้า
จ้ะสวัสดีครับ